สวัสดีครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยเราจะมาดูข่าวครบรอบ1ปีที่กำลังจะ ใกล้ต้องเรียกว่าใกล้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะก็จะ ครบรอบ1ปีของ Solo Leveling Alive กันแล้วนะครับผมก็คลิปนี้นี่ต้องบอกเลยว่าทำช้านิดนึง <laughs> ต้องเรียกว่าหลายๆช่องที่ทำกันมาหมดแล้วทำกันหมดแล้วเหลือไอช่อง BankbankDay เนี่ยไม่ยอมทำสักทีนึงนะคือผมเป็นประเภทที่แบบว่าอยากให้มันออกมาแบบ ข่าวมันออกมาเป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำทีเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแบบข่าวยิบๆย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้สนใจจนสุดท้ายก็เน็ตมาเบิลให้การบ้านมาครับว่า ทำส่งด้วยนะ <laughs> ลงประมาณนั้นก็เลยแบบทำก็ได้แหวนโถ่อ่ะ หลายคนก็อาจจะรู้จากหลายๆช่องทางนะครับจากช่องอื่นนะว่าข่าวครบรอบ1ปีมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ดูของผมแบบแก้เบื่อไปแล้วกันเผื่อคิดถึงเสียงผม <laughs> โอเคครับผมเรามาดูกันนะครบรอบ1ปีนะครับผมมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่แบบว่ากรี๊ดกราดกันที่สุดเลยนะครับผมก็นี่เลยเจ้าหญิงนักดาบหัวใจบริสุทธิ์ชาแฮอินผู้กำราบศัตรูได้ในชั่วพริบตาด้วยคมดาบที่อัดแน่นด้วยพลังเวทได้ก่อนใครโอ้ ท่าเท่เนี่ย คือเท่าที่สังเกตคือมันเหมือนมีดาบอยู่ข้างหลังด้วยนะอาจจะมีการเก็บ stack อะไรหรือเปล่าแบบให้มันแรงขึ้นอะไรเงี้ย ท่านี้ดูเหมือนแบบ อัปเกรดจากท่าเดิมอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ดูเป็นแบบ ultimate ดี เท่ดีนะเอาจริงๆดูแบบ skill แบบอลังการงานสร้างมากเลย อันนี้น่าจะเป็น QTE อะไรเปล่า <laughs> หรือ ulti มีแค่นี้ <laughs> มันสั้นจุดเลย เอาเป็นว่าช่างมันก็ เราตั้งหน้าตั้งตารอไปด้วยกันนะครับผมก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะ ก็ เดี๋ยวเข้าแน่ๆครบรอบ1ปี ต่อมาเป็นรางวัลหลักภายในเกมนะผมจากกิจกรรมครบรอบ1ปีมีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลยมีการ spoil รางวัลกิจกรรมครบรอบ1ปีด้วย ไฮไลท์นี่เลยครับจุติเลยนะครับผมก็คือกล่องเลือกหินแห่งพรฉลองครบรอบ1ปี1ชิ้น เป็นแบบ เท่าที่เห็นมาก็คือเป็นพรสีแดงเลย ก็เลยแบบว้าว ให้พรสีแดงเลยใส่ปุ๊บพลังพุ่งปรี๊ดเลยอ่ะก็ยังไม่รู้นะเอาจริงๆถ้าเกิดแบบมาปุ๊บเนี่ยผมก็คงเก็บไว้ก่อนนะไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกันนะต้องอาจจะต้องรอดูไปนิดนึงว่าแบบเราควรเลือกอะไรดีอะไรเงี้ยถ้าแบบเลือก cooldown มา มันก็โอเคนะอะไรประมาณนั้นนะครับว่าแบบเราอาจจะปรับเปลี่ยน status ของเราได้ประมาณนั้นไม่ต้องมาลงแบบ ไอ้ค่านั่นนะครับค่า cooldown 350อะไรเงี้ยอาจจะเอามาแบบ ลดลงได้แล้วก็เจียดแต้มไปลงอย่างอื่นอะไรประมาณเนี้ยอาจจะต้องรอกันนิดนึงอะครับอย่าเพิ่งแบบพอกล่องมาแล้วแบบมือสั่น เลือกอะไรดีอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> ยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะ รอแบบว่าจากแบบ จากสุลต่านก็ได้ที่เขาแบบเอ็นหน่อยแล้วเขาแบบเขาแบบประมาณว่าเนี่ยฉันใส่อันนี้นะมันเห็นผลมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะต้องรอกันนิดนึงครับอย่าเพิ่งแบบได้กล่องมาปุ๊บเปิดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเลยนะอย่าเพิ่งนะ เพราะผมเองก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันอาจจะต้องรอดูก่อนอ่ะต่อมาก็เป็นตัวเลือก Hunter SSR ฉลองครบรอบ1ปี1ใบนะครับผมเลือกได้เลยว่าจะเอา Hunter ตัวไหนก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่อันนี้สำหรับคนที่แบบว่ามี2ดาว3ดาวไม่ออกหรือ4ดาวแล้วแบบดาวที่5ไม่มาสักทีอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบยอดเยี่ยมไปเลยนะแล้วก็ตัวเลือกอาวุธ Hunter SSR ฉลองครบรอบ1ปีอันนี้ธรรมดานิดนึงไม่ได้มีอะไรมากเพราะหาได้อยู่แล้วทุกวันนี้ตัวแดงนี่แบบ ได้เรื่อยๆครับ ก็คือถ้ามือใหม่เนี่ยอาจจะหายากนะแต่พอถ้าคุณเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีให้แลกได้แบบว่าเรื่อยๆเลยครับอันนี้ก็ถือว่าแต่ว่าก็รวมๆก็โอเคให้ดีกว่าไม่ให้นะก็โอเคแต่อันนี้น่าสนใจตัวเลือกอาวุธทรงจินอูนะผม SSR ฉลองครบรอบ1ปี1ชิ้น อันนี้ดีเพราะว่าเหมือนแอดเมย์ ผู้ที่ไม่มีกระบองแสงเลยในชีวิต <laughs> สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ออกจน เพิ่งจะได้มาเมื่อไม่นานมาเนี้ยโอ้แคปรูปมาให้ดูเลยได้แล้วโว้ยอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะก็แบบก็โอเคนะก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวเลือก SSR เนี่ยแหละก็สำหรับคนที่มีแบบว่า2ดาวจะขึ้น3ดาวมี4ดาวแล้วขึ้น5ดาวไม่ได้ทันทีอะไรเงี้ยก็โอเคใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็มี Challenge Mission ครบรอบ1ปีจะได้ตั๋วคัดเลือก custom 100นะครับผมตั๋วดำ100ใบอู้ดีมากแล้วก็นี่เลย mission รายวันครบรอบ1ปีนะครับผมได้ skin ซองจินอูคมดาบฟอรัติการ นี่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 เป็นไงนะ อ๋อ ก็ดูดี <laughs> ก็ดูดีแต่รู้สึกแบบมันปิดหน้าปิดตาผมไม่ค่อยชอบสไตล์แบบปิดหน้าปิดตาเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ดูดีนะ ดูเท่ดีเหมือนกันดูลุงลังดี ไปต่อ แล้วก็มีเรื่องของรางวัล login นะครับผมดีเดย์ครบรอบ1ปีอันนี้นี่ยังไม่มีบอกอะไรเลยนะครับผมก็อาจจะต้องดูที่ Facebook กดเข้าไปดูก็ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็หาไม่เจอเหมือนกันก็จะมีกิจ login นะครับผม แล้วก็นี่เลยปฏิทินกิจกรรมครบรอบ1ปีอัดแน่นเลยครับกิจเพียบเลย ยาวๆกันไปเลยครับตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมมาลากยาวไปเลยครับไปถึงมิถุนานู้นเลยอ่ะ นี่มีอันนี้สุ่มใช่ไหมสุ่มชายอินตัวใหม่นี่มี pick up โทมัสอันเดรนะครับผมที่เข้ามาแล้วก็มีโกโตริวจิไอ้2ตัวเนี้ยมองได้2แบบครับ แบบแรก2ตัวนี้ทุกคนจะชอบกันมาก โทมัสแบบตอนมานี่แบบฮือฮากันมากอะขยายเวลาตู้ให้เลยอารมณ์ประมาณนั้นอะฮือฮามากคนชอบกันมากแล้วก็โกโตด้วยความเท่ที่แบบว่า ประมาณนั้นอะก็คนชอบกันมากก็เลยคิดว่า2ตัวนี้เอามาในกรณีที่แบบว่าเป็นที่นิยมเป็นพิเศษหน่อยก็เลย rerun 2ตัวนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยอกมุน เป็นต้องเรียกว่าอะไรการลุกลานที่แบบว่าการลุกลานแห่งแสงที่กำลังจะอัปเดตเข้ามา ในครบรอบ1ปีนี้นะก็อาจจะแบบ แสงหรือเปล่าแพ้แสงหรือเปล่าหรือแพ้ลมอะไรเงี้ยก็เอามาให้รู้สึกว่าขัดใจน่าหงุดหงิดนะ <laughs> ให้เราเดาทางกันไม่ถูกนะ2ตัวนี้ แล้วก็มีกิจกรรมสุ่มแคปซูล ฉลองเปิดตัวนะครับผมชาแฮอินนะ แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์พัฒนา hunter อันนี้มีประจำอยู่แล้วเวลาตัวใหม่เข้ามาแล้วก็มีของขวัญเช็คชื่อเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผมก็จะได้ของที่เนี่ยครับ พวกนี้ คือแบบ <laughs> ไอเกมเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามันสั้นลงครับบางทีแบบเนี่ยอยากได้อันเนี้ยเมื่อไหร่มันจะถึงวะอะไรเงี้ยวันนี้หมดเร็วๆได้ไหมอะไรเงี้ยข้ามวันไปเลย <laughs> มี warp ไหมอะไรเงี้ยแบบ warp ไปอีกวันนึงอะวันนั้นแบบ โคตรไม่ชอบเลยอ่ะแต่ก็เข้าใจอ่ะมันจะให้มาแจกพรวดเดียวมันก็ยังไงอยู่นะก็กด login นะครับเช็คชื่อทุกวันค่อนข้างสำคัญนะยิงยาวไปเลยครับผมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดกี่วันนะแต่ก็มีระยะเวลามันอยู่นะใครที่เพิ่งมาเล่นอะไรยังไงก็คำนวณเวลากันดีๆแล้วก็ login กันให้ครบด้วย ของพวกนี้ค่อนข้างโอเคครับแจกแบบมันถึงแม้เรามือใหม่อาจจะดูว่ามันดูของสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือค่อนข้างสำคัญนะในการมาอัพ ID ของเราให้มันแบบโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบวัตถุดิบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่อนข้างสำคัญก็เป็นไปได้ login ให้ครบอ่ะดีที่สุดครับ แล้วก็มียุทธการกวาดล้างหัวขโมยเค้กหัวขโมยเค้กอีกแล้วเหรอ <laughs> โคตรน่าเบื่อเลย auto อีกแล้ว รวมพลกองทัพทหารเงามินิเกมอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจ ว่ายังไง แต่ไอหัวขโมยเค้กเนี่ยมันจะเหมือนตอนไอมดขึ้นเค้กก่อนหน้านี้ที่บอกไม่รู้ที่กด auto ต้องมากด auto ทุกวันนะ <laughs> กิจอะไรไม่รู้โคตรน่าเบื่อเลย กิจกรรม challenge hunter อันนี้ก็ น่าจะอัพอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วก็มีกิจปล่อยฉุบตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะน่าจะลากยาวมาเลยลากยาวมารีแล้วก็มี cover นำโชคนะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะ พยายามทำทุกวันได้ก็จะดีครับผมก็มารอสรุปอีกทีว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็รางวัลที่หนึ่งก็นั่นนะครับ ไม่เคยสัมผัสสักทีหนึ่ง ช่างมันข้ามมา <laughs> ลืมเรื่องปมของผมไปซะแล้วก็มีตึกตักตึกตัก Tank Tower แม่งกลับมาอีกแล้ว เรียงในกิวก็เบื่อแย่แล้วเอากลับมาอีกแล้วอ่ะเอาเป็นอิสลาบินอย่างนี้ไม่ได้อ่ะผมชอบกว่าเยอะเลยหรือไม่ก็จับคู่ก็ได้หนุกกว่าอีก มี mission รายวันครบรอบ1ปีแล้วก็กิจกรรมสะสมราตรีของเรา hunter อันนี้จะอัพมาช่วงปลายพฤษภานะ ก็เนี่ยช่วงเนี้ยมองประมาณเนี้ยก็ได้ครับกิจเยอะมาก มี story กิจกรรมครบรอบ challenge mission ครบรอบสำรวจลูกเต๋าครบรอบ พวกนี้นะ แล้วก็มีกิจกรรมมานี้ด้วย Hot Time Gate นะครับผม Go อันนี้น่าจะเพิ่มการ drop gold หรือเปล่าเท่าที่เดานะเพิ่มการ drop gold แล้วก็อันนี้น่าจะเพิ่มไอหินตีบวกอะนะก็โอเคเหมือนกันนะสองอันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเผยมาแค่ part 2ก็คืออันนี้แหละครับ ส่วนกิจกรรม login countdown ครบรอบ1ปีเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะ มาดูส่วนของตรงส่วนนี้บ้างแผนการในอนาคต อันนี้ก็ข่าวหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขอบคุณเรื่อง SLC Solo Leveling Alive Championship ที่ผ่านมานะครับผมก็ มีเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับผมนี่มีเซ็นกันอะไรกันด้วย ก็อันนี้เป็นแผนในอนาคตนะที่อยู่ในข่าวอันนี้นะก็จะมีการปรับนะครับผมมีการปรับสมดุลครั้งนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ Hunter สายเบรกทั้ง8คนนี้เป็นหลักนะครับผมง่ายๆก็คือ <laughs> ง่ายๆก็คือเบรกทุกตัวในเกมนะครับ จากที่ดูก็น่าจะทุกตัวแหละครับก็ น่าจะปรับเปลี่ยนให้มันแบบ โอเคขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องเซตใหม่เข้ามาด้วยแล้วก็ มันยังมีปัญหาที่ว่าบางตัวเนี่ยสมมุติบางตัวมันเบรกเบามาก มันก็จะโดนจำกัดอยู่แค่ว่า ให้มันใส่ละโม่แปรไปเถอะอะไรเงี้ยให้มันแบบเบรกแรงๆไปให้มัน <laughs> ประมาณนั้นซึ่งอาจจะทำให้ตัวนั้นไม่สามารถที่จะไปใส่เซตอื่น แตกเซตได้แบบเซต44อะไรเงี้ยอาจจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องใส่แค่8อย่างเดียวแบบอูจินชอนเนี่ยแบบที่แบบว่าเป็น character ที่เบรกได้ช้า slow motion ที่สุดเลยคือเอซิลเราดูว่าช้าแต่ถ้าเอซิลแบบคอยแท็กอย่างที่บอกครับถ้าคอยแท็กได้นี่คือแรงมากเลยแต่อูจินชอนมันช้ามากช้าโดยสันดานเลยครับ ก็แบบอาจจะแบบไปใส่เซตอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าปรับส่วนไหนนะแต่ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันที่ปรับให้ตัวเบรกมันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่แค่ลงมาเบรกแล้วก็ใช้ skill ให้มันครบๆไปอะไรเงี้ยเพื่อเอา debuff พอแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเป็นตัว sup แล้วก็ sup แล้วก็ไปทำไป sup ให้ตัว damage แล้วก็ตัว damage ลงมาทำ damage หนักๆอะไรเงี้ยพอวนกลับมาตัวเบรกก็แก๊กๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะดูโอเคขึ้นน่าสนใจขึ้นตรงส่วนนี้น่าสนใจมาก นี่ก็คือคร่าวๆนะครับผมกับแผนการ เดือนพฤษภาคมนะครับผมก็คือครบรอบ1ปีนั่นแหละครับ ก็คือมีเริ่มเทศกาลฮันเตอร์ฉลองครบรอบ1ปี ขยายเลเวลสูงสุดของซงจินอูเป็น110นะครับผมแล้วก็มีการขยายขั้นเกรดด้วย ก็คือเกรดที่เราวันละ10ดอกนั่นแหละครับเดี๋ยวมีการขยายขั้นเพิ่มนะแล้วก็มีเพิ่มการเปลี่ยนอาชีพใหม่ของซงจินอู มีอัพเข้ามาด้วยแล้วก็เพิ่มหินแห่งพรใหม่9ประเภท แล้วก็มีปรับเพิ่มรางวัลโกของ mission รายวันและรายสัปดาห์และเพิ่มรางวัลเศษเสี้ยวแห่งห้วงลึกในรางวัล mission รายสัปดาห์ด้วยเศษเสี้ยวห้วงลึกอะไรนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ลองไปหาดูว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีปรับประสิทธิภาพการเบรกของ hunter สายเบรกบางส่วนก็อันนี้แหละครับ ให้มันแบบน่าจะขยับให้มันแบบเบรกได้ดีขึ้นอย่างที่ผมบอกครับว่ามันจะได้แบบเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเซตที่ใส่ได้มันจะน่าจะหลากหลายขึ้นประมาณนั้น แล้วก็มีการลุกลามแสงสว่างใหม่เพิ่มยอกมุนนะครับผมและเพิ่มพลังแห่งร่องรอยของยอกมุนด้วย คือก่อนอันนี้ก็จะมีบาลันใช่ไหมกดให้บาลันลงมาสับฟีดบุ้มนั่นน่ะวืดบ้างโดนบ้างอะไรเงี้ย ใช้เศษเสี้ยวเศษ <laughs> เสี้ยวเศษก็เสี้ยวเศษใช้เสี้ยวเศษของยกมุนเพื่อให้สามารถ up level พลังแห่งร่องรอยได้ก็คือเวลาเราลงไปเราก็จะได้เศษเสี้ยวมานั่นแหละครับเสี้ยวเศษนะเขาบอกเสี้ยวเศษนะเราจะได้เสี้ยวเศษมาแล้วก็มาอัพนะครับผมก็น่าจะเลเวล50เหมือนกับบาลันนะ ก็น่าจะเป็นที่แหล่งฟาร์มใหม่ แล้วก็มีเปลี่ยนเสี้ยวเศษของยอกมุนเป็นเสี้ยวเศษของบาลันได้อันนี้ไม่เห็นด้วยเพราะ ว่าบาลันอะ ผมแม่งตันมีเป็นพันเลยอะเศษอะคือเอาของบาลันเปลี่ยนเป็นยกมุนไม่ได้เหรอ ยกมุนเปลี่ยนเป็นบาลัน น่าเกลียดว่ะแล้วก็ราชามดปรากฏตัวขึ้นในฐานะบอสใหม่ของ Instant Dungeon นะครับผมสำหรับใครที่เครียดแค้นมันอยู่นะหรือว่า ลงไปสู้กับมัน1เดือนนั้นนะที่เราไปสู้กับมันจนจำ step ได้ครับก็มาสามารถลงมาตบมันซ้ำได้นะครับผมใน Instant Dungeon นะเดี๋ยวจะมีการเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีเพิ่มฟังก์ชันเล่นหลายครั้งในเกจจำลองอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับผมมันทั้งดีและไม่ดีครับเพราะว่าบางทีเกจจำลองเราลงในระดับที่สูงอ่ะแล้วถ้าเราพลาดท่า ดันได้โค้ดที่มันไม่ดีมาอย่างเงี้ยแล้วสมมุติเรากดไป2ใบแล้วอะ เจ๊ง2ใบเลยนะ <laughs> อันนี้อาจจะต้องใช้อย่างมีสตินะกับการเล่นหลายครั้งในเกจจำลองอันเนี้ยกดคูณ2เนี่ยนะอาจจะต้องแบบ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนิดนึงนะทั้งดีและไม่ดีอ่ะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ โอเคต่อมาเป็นแผนการเดือนมิถุนายนนะครับผมในอนาคตก็คือ อัปเดตอันนี้จะมาอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยแหละครับก็จะอัพแล้ว แต่อันนี้เป็นของเดือนมิถุนายนนะครับผมก็มาดูหน่อยก็ได้ครับไม่เสียหายอะไรก็จะมีการเพิ่มเงาใหม่นะครับผมเปลี่ยนจากที่จะเพิ่มเงาในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเปลี่ยนเป็นของเดือนมิถุนายนแทนนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มอันดับรวมโลก ในคอนเทนต์อำนาจแห่งความพินาศก็คือตีมังกรนะครับ มีอันดับรวมระดับโลกด้วยนะ ทั้งโลกกันแหละครับก็ตรงนี้ก็รู้สึกว่าก็น่าจะโอเคมั้ง ก็น่าจะโอเคตรงที่ว่าเราอาจจะได้รางวัลเพิ่มจากเดิมคือของเดิมเนี่ยมันจะเป็น เหมือนของเซิร์ฟเรา แล้วก็เป็น อันดับรวมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันมันจะมีอันดับที่เราทำได้แล้วก็มีอันดับรวมแล้วก็อันนี้เป็นรวมระดับโลกไปเลยอะไรเงี้ยก็จะอาจจะรับรางวัลได้3ช่องทางเลยก็น่าจะได้ของเยอะขึ้นนะ ถ้าเขาไม่ตัดอะไรทิ้งอะนะก็น่าจะได้เยอะขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มสล็อตติดตั้งมันอัญมณีอันนี้ก็ดีนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าอัปเดือนมิถุนายนเลยผมนึกว่าจะ มาที่เดือนพฤษภาคมซะอีกนะเนี่ย เพราะมันดูสำคัญมากเลยอะเพราะมณีนี้แบบเยอะแยะมากเลยอะที่มันแบบไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะก็เตรียมความพร้อมไว้ครับน่าจะมีการเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มระดับของมณีเข้ามาด้วยเนาะน่าจะเป็นมณีอีกระดับหนึ่งอะคือของเดิมมันหกเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็มีรูปหลุดๆมาเหมือนกันครับเป็นรูปดาวอะ <laughs> เป็นรูปดาวมาเลยอะก็เลยแบบก็ใครที่ครับแล้วมันแบบ ได้ออฟมาต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้นะครับผม มันก็ไปเอาไปย่อยอะไรไปได้หรอกกันแหละก็ นั่นแหละครับพยายามคาบไว้นะแล้วก็มีเพิ่ม Story Reverse นะครับผมแล้วก็มีการขยายขั้นของสมรภูมิแห่งความโกลาหลอันนี้ก็น่าจะขยายนานแล้วเพราะทุกวันนี้ก็ตันแล้วแบบว่า อยากคือด้วยความที่มณีมันคราฟแบบออกมาเป็นหกเหลี่ยมยากมากอะตอนนี้ คือผมอยากได้แบบว่ามึงช่วยมีดันที่มัน drop หกเหลี่ยมให้หน่อยได้ไหม คือแบบ craft ก็ยากอะไรเงี้ยแล้วแบบพอ craft ออกมาได้ปุ๊บโอ้โหออฟแม่งต่ำอะไรเงี้ยมันเอาไปแทนที่อะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือมันแย่มากครับไอ้ระบบ craft มณีอ่ะ คือแบบ ควรขยายนานแล้วไอ้ปวดใจ <laughs> ต้องเรียกว่าปวดใจมานานมากแล้ว ต้องรอถึงมิถุนาเลยนะกว่าจะมา เพิ่มระบบการขยายอะไรก็ไม่รู้อันนี้แล้วก็มีเพิ่ม skin alicia จากการประกวดพิกซีฟนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไงมันคือการประกวดที่มันประกวดพร้อมๆกับไอ้ skin จินอูที่จะเอามาแจกครับผม ของจินอูนั่นคือได้รับรางวัลไปนะได้รับรางวัลไปเอามาแจกให้ฟรีแต่ส่วนของอลิเซียสวยนะ ในที่เขาออกแบบไว้อะสวยเลยที่ชนะก็เลยแบบเอามาขายแง่เลยอย่างเงี้ย <laughs> จินอูแจกฟรีนะอลิเซียเอามาขายนะ ก็แปลกๆมันก็จะรอดูต่อไปครับผมเดือนมิถุนายนนะ มีนี่ครับ story dungeon แตกที่โรงเรียน อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับที่จะอัพเข้ามาใหม่นะแต่ดูแล้วน่าจะนู่นเลยครับเพราะว่าน่าจะ เดือนพฤษภาคมเราน่าจะอยู่กันที่ยกมุนก่อน นะก่อนที่จะมีเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่อาจจะต้องรอถึงมิถุนายนเลย ก็มีตรงนี้มีลงทะเบียนอัปเดตล่วงหน้าด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนได้ผมน่าจะได้ตั๋วน้ำ10 ใบเนาะ คิดว่าหรือได้อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมก็กดคือถ้ากดลงทะเบียนเสร็จแล้วขึ้นว่ามัน error หรือมันอะไรสักอย่างอันนั้นคือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะ ครบรอบ1 ปีนะครับผมแล้วก็มีไอ้หนุ่มคนไหนก็ไม่รู้มายืนอยู่กับ ใครเนี่ยจินอู <laughs> อันนี้มุมมองนักอ่านพระเจ้าหรือเปล่า <laughs> เหมือนไม่เหมือนจินอูเลยมองเงี้ยและไอ้นี่คือใครเนี่ย อิตาโดริอะไรหรือเปล่า โอเคครับผมก็นี่ครับยังมีเน้นไฮไลท์นะครับผมกล่องเลือกหินแห่งพร ระดับจุติอันนี้ยังเป็นไฮไลท์อยู่นะครับผมก็มีทิ้งท้ายด้วยโค้ดนิดหน่อยนะครับก็น่าจะรู้กันแล้วนะสำหรับโค้ดนี้แต่ถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวแช่หน้านี้ไว้ให้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมกับกิจครบรอบ 1 ปีที่กำลังจะอัปเดตเข้ามา แล้วก็มีของแผนการอัปเดตในเดือนมิถุนายนด้วย ก็สรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ถ้าชอบสนใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ